สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ คุณว่าที่อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศนะคะพี่น้อง นี่ป้าดาพามาแกงเห็ดค่ะ ใส่น้ำยาน้ำกดๆนะคะพี่น้อง กับข้าวเตาฟืน ตำพริกตะไคร้ กระเทียมนะคะพี่น้อง แกงง่ายๆค่ะพี่น้อง บวบค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า ที่สุกแล้วครับพี่น้อง ผงนัว เดี๋ยวไปเก็บบ้านนะคะพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดเผิ่งนะคะเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง แกงแซ่บๆสดร้อนๆนะคะ ฝนตกหมดมือค่ะพี่น้อง ตกแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะฝนตกแห้งแห้ง ค่ะ สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ใบแมงลักกับผักขาลงไปค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมาเด้อกินข้าวกับแกงเห็ดน้ำปลาดาจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า